วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของการจาริก ธุดงค์ เพื่อไปกราบไหว้ พระธาตุพนม วันนี้ก็เดินทางออกจากที่พัก เวลาประมาณ ตีสามสี่สิบนาที คณะสงฆ์ก็ได้ออก มาเดินทางมาพร้อมกัน ทั้งคณะแล้ว ขณะนี้กำลังเดินทางต่อไป โดยมีคณะสัตยาญาติโยม ร่วมเดินทางมาด้วย เท้าบวมเหรอคุณหมอ เท้า ไว้ไว้
เอาไอริวเลสนะ
จ้ะโอเค
เอาแล้วครับ
หมอสักอย่าง ขณะนี้คณะสงฆ์ก็ได้ รอ พัก รอ คณะทีมงานพ่อขาวแม่ขาว ที่รั้งท้ายอยู่ข้างหลังกำลังเดินตามมาครับ
วันนี้ผมเบอร์เล่นผมเบอร์เลยอะ
ก็ได้มาหยุดพักอยู่ที่ หน้าโรงเรียนบ้านโปร่ง โรงเรียนบ้านโปร่งหนองเป่ง ใหม่จำปา อำเภอ ธาตุพนม จังหวัด นครพนม คณะสงฆ์ก็ได้เริ่มออกเดินทางต่อแล้ว หลังจากที่ได้นั่งพักรอแม่ขาว สักครู่หนึ่ง คณะทีมงาน แม่ขาวก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว คณะสงฆ์ก็เริ่มออกเดินทางต่อ เนื่องจาก ช่วงนี้ก็ได้เวลา สี่นาฬิกาสามสิบสองนาที หรือว่าตีสี่ครึ่งนะ ก็ได้เวลา ออกเดินทางอีก ระยะ หนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นระยะที่ ยังเหลืออีกไม่ถึงสิบกิโลเมตร ก็ใกล้จะถึง พระธาตุพนมแล้วนะ ก็ต้องทำเวลาให้ถึง สว่างพอดี หรือได้อรุณ หรือให้ ทันภัตตาหารเช้านะ
ยันย้อนกลับเจ้าของชา มาเร็ว
ขณะนี้คณะสงฆ์ก็ได้มาพัก ยังวัดหัวดอนนะ วัดที่มี พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหม น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ แล้วก็ พระเจดีย์กำลัง ก่อสร้างหรือบูรณะอยู่นะ มีความสวยงาม สวย น่ามาเล่นมาแวะมาเที่ยวมาชมมาศึกษา เป็นวัดที่มีความ สวยงามมากงดงามมาก นะ ไหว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 
พี่หลวง
มาแล้ว พระอาพาธมาแล้ว
ไหวไหม ประมาณครึ่งกิโลผม ประมาณเท่าไหร่โยม ประมาณนี้นะ
ขณะนี้คณะสงฆ์ก็ได้รอ รอเตรียมความพร้อมอยู่ที่ หน้าวัดหัวดอน วัดหัวดอนตั้งแต่ เวลาหกโมงตรงแล้ว ขณะนี้ก็ หกนาฬิกา สิบเก้านาทีกว่าๆได้อรุณแล้ว รอเตรียมความพร้อมอยู่ เตรียมความพร้อม รอคณะทีมงานมาให้หมดซะก่อน แล้วก็จะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็จะได้เดิน ออกต่อไปเนาะ โอเคไหมหลวงพ่อ โอเคเนาะโอเค
ถึงแน่นอน
ถึงแน่นอนถึงไหน ถึงธาตุ ถึงพระธาตุพนมสิถึงธาตุอะไร รอทีมงานคณะสงฆ์กำลังเดินทางมาอีก
จะจะจะถอนตัวตอนนี้ก็กลัวเกรงใจอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ว่า
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย
เป็นไงบ้างครับหลวงพ่อ
สัมภาษณ์หน่อย
เป็นไงบ้างอาการอาการดีขึ้นยังครับ
ยังครับ ยังปวดเหมือนเดิม
เหลือประมาณโลกว่าๆเอง
แต่กำลังใจดีขึ้น
จะจะถอนตัวหรือไม่ถอน ให้เวลาคิด
เกรงใจครับกลัวเขาจะว่าถอนตัวตอนนี้
ให้เวลาคิดสองนาที นะครับเท้าบวม เท้าแกบวมนะแกก็ค่อยทยอยเดินมา เดินตามหลังเพื่อนมาแกก็ประคองตัวมาได้ ตั้งแต่วันแรกๆนู่น
โอเค
ส่วนมากแกจะจะอยู่หลังท้ายเนาะเพราะแกไม่สบายแกอาพาธแกก็สู้ได้เนาะ บอกให้แกถอนตัวแกก็ไม่ยอมถอนเนาะแกสู้สู้สู้ สุดยอด
ไปไปต่อเลย
มาแล้วพระเถระมาแล้ว นี่
บินเลยเนาะ เป็นพระก็ต้องบินเนาะ
ไป มาถึงแล้ว นิมนต์นะนิมนต์ หลวงพ่อท่านมาถึงแล้วคณะสงฆ์ก็ได้เตรียมความพร้อม แล้วก็จะได้จาริกออกเดินทางในวาระที่จะถึง ยังพระธาตุพนมจะอีกประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนี่แหละ ทุก
มาเรื่องบาทนี่ฮอดปั๊บเลยบาทนี่เราหิวเขาแล้วยังดอก
ครับ
เดินหน้าเลยไปพี่ลงไปขึ้นหน้าเลยไป ขึ้นหน้าเลยพี่ลงไปขึ้นหน้าเลยไป
เอาไหม ขณะนี้คณะสงฆ์ได้ออกเดินทางไปยังพระธาตุพนม นะก็จะได้กราบไหว้ สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุ เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อยังศรัทธาให้เกิด ศรัทธาเลื่อมใส มีกำลังใจในการปฏิบัติ ตามหลักแห่ง หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา หลวงพ่อแกก็ยังเดินไหวอยู่นะ ก็ยังอาโจะอาเจะอาเจะไปเรื่อยแกแข็งแรงอยู่ใจสู้ เกินร้อย เกิบแกก็ทิ้งแล้ว ที่ตรงนี้เหมือนที่เคยมาเลย หรือว่ายังไง ขณะนี้คณะสงฆ์ก็ได้ ข้ามทางเพื่อจะไปยัง ที่พักฉันภัตตาหารเช้า ในเวลาเช้าเราก็จะได้ออก เดินจาริก ต่อไปในเวลาหลังจาก ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ คณะทีมงานแม่ขาวพ่อขาวก็ มากันเยอะ มากันหลายสิบคน
ไหนเหรอพระธาตุใช่เหรอ ไหน นู่นเหรอ โอ้ หาไม่เดินเข้าไปเลยอ่ะ กินแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วอันพระธาตุแทนแล้ว
โอ้ย เจอพระธาตุแล้วอิ่มแล้วเพ่ อิ่มทิพย์แล้ว ทำได้จังไดวะ ผมก็หิวตั้งแต่ดึกคุณวะ เอาออกก็เต็มเอาไว้ก็เต็ม ถึงแล้วถึงที่พักทานข้าวแล้ว
อันนี้หลวงตาจริงๆเก่งนะอันนี้
ไม่เหลือที่สาวกเนี่ย
นี่มันก็ได้แต่
ที่สามเณรมา
หลวงพ่อหมอไม่เมื่อยไม่เมื่อยไม่ปวดไม่เจ็บ
ความรู้สึกมาถึงนี่ จะพูดอะไรมั่ง
เบื่อมากครับ เบื่อการรัฐบาลมาก เบื่อทุกวันครับ
ครับรถรถรถ
มาตามทุกวันครับ
คิดถึงบกสเปล่า
คิดถึงยังหู้
คิดถึงบ้าน
คิดถึงยังหู้ คิดถึงยังหู้
ตัวเอกในละครนะครับเนี่ย ตัวดัง
ซื้อพวงมาลัย อันนี้ฉันข้าวกัน
จะด้วยจะด้วย
ผมก็เก็บมือนั่นหละคือรับไปท้ายดู พอดีเลยยังวะ เก็บไปสองใบ
ใช่ใช่เพจนี้ดัง
ให้เพิ่นได้
<laughs>
ร่วมมือกันนะ อ่ะคนอื่นก็คือน้ำผ่อนตัวของ
นาสันตุสัมพันธายวยถาชาโตภเวภเวสุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาราลพันตุโนกาสังฆาตุจาวิริเยสุเมพุทธาติภวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ โรกาสังลพันตุมา ทั้งหลายที่เป็น ปุริสธรรมสา อาเทวมนุ นังโมโต บุตรหลาน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทำการสิ่งใด
ทำการสิ่งใด
การค้าขาย
การค้าขาย
ขอให้ก้าวหน้า
ขอให้ก้าวหน้า
ทำการค้า
ทำการค้า
ขอให้ก้าวไกล
ขอให้ก้าวไกล
ทำกิจการอะไร
ทำกิจการอะไร
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
หากแม้นเป็นไปได้
หากแม้นเป็นไปได้
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
อุตสาหะ
อุตสาหะ
ดันด้นมา
ดันด้นมา
แม้นข้าพเจ้า
แม้นข้าพเจ้า
มีความเพียรอยู่ก็ดี
มีความเพียรอยู่ก็ดี
ไม่มีความเพียรก็ดี
ไม่มีความเพียรก็ดี
ขออานิสงส์ตัวนี้
ขออานิสงส์ตัวนี้
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในพระสัทธรรมคำสอน
ในพระสัทธรรมคำสอน
ของพระสัมมา
ของพระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
กราบ
ในการจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ มีคณะพระภิกษุสามเณร ร่วมเดินจาริกธุดงค์ไปด้วยทั้งหมด สามสิบ รูป ซึ่ง มีพระ ยี่สิบเก้า รูป และสามเณรหนึ่งรูป ซึ่งในระหว่างการเดินทางนั้น มีคณะสงฆ์บางรูปบางท่านได้เกิดอาการอาพาธและต้องทยอยออกจากการเดินจากการจาริกธุดงค์ไปทีละรูปสองรูป จนในที่สุด ในวันสุดท้าย นับจำนวนคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณร ได้รวมทั้งหมด ยี่สิบสอง รูป ซึ่งอาการบาดเจ็บนั้น ทุกๆรูปจะได้รับอาการบาดเจ็บทั้งหมด แต่ที่ได้ออกจากการเดินทางนั้น ก็คืออาการที่ไม่ไหวจริงๆ ส่วนรูปที่ยังเดินต่อไปได้ ก็บางรูปก็มีอาการร่อแร่เกือบจะไปไม่รอดเหมือนกัน ซึ่งการจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการจาริกธุดงค์ครั้งสำคัญและหนักหนาเอาการเลยทีเดียว เพราะต้องแข่งกับเวลา ที่จำกัดเวลา เนื่องจากต้องเร่งทำเวลาไปให้ทันถึงจุดหมายในระยะเวลาที่กำหนดให้ จึงทำให้เกิดอาการหักโหมและหนักหนาสากันเอาการเลยทีเดียว สำหรับพ่อขาวแม่ขาวที่ร่วมเป็นทีมงานในการจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ ที่ร่วมทำงานที่ร่วมสายสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ไปจนถึง วันสุดท้าย ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ร่วมในการทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีในครั้งนี้ ขอบุญกุศลในครั้งนี้ขอจงเป็นส่วนหนึ่งแก่ท่านทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รับประสบกับความสุขความสมหวังในชีวิต คิดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังใจที่ปรารถนา หากแม้นว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนานั้นไม่ผิดต้องด้วยคุณธรรมศีลธรรมและจารีตประเพณี และบทกฎหมาย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายสมหวังดังใจคิดนั้น และขอให้บุญกุศลนี้จงไปถึงแก่ท่านทั้งหลายและสรรพสัตว์หลาย ในเวไนยสัตว์ในสากลโลกนี้ ขอจงมีความสุขมีส่วนได้ในบุญกุศลที่ข้าพเจ้านั้นได้สั่งสมมาดีแล้วและบุญกุศลในครานี้ จงเป็นพลวหัสปัจจัยให้แก่ท่านทั้งหลาย ได้จงถึงที่สุดแห่งความสิ้นอาสวะกิเลสทุกคนทุกตนทุกท่านในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกตนทุกท่านเทอญ